สั่นแล้วฉันจวดกันพี่น้องผมอาซาเราสุดเมาเรา
เชอะเชอะ
ขอโทษนะ
เบิ่งจากปากฟ้า กำไป ทางอีสาน คิดฮอดตาหวานเป็นอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คงสิมองเนาน้ำตา ยามมือใดฟ้า ห้องหวนอยู่เทิงบน ฝน
ยำย้อยแดดอ่อยๆยามมือแลง น้องคำแพงคือสิรู้ใจสับสน หากันละ หายอีกว่าโดน สิกลับไปหานามน ยามมอง ในหัวใจ
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
นางเบิ่งกับตาที่ผ่านมาเรียง ลาย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจ อยู่กับนาง อยากแต่เจ้า เป็นไป ไล่ตาม ไอ เอิ้นสั่ง มากับตาจะลืม
ขอบคุณครับขอมีความ
ใจเด้ออาจารย์
ครับ
สนามบ่มีสนามจวดอย่างเดียวจอดมีเมื่อป่าแล้ววะ <laughs> สุขุฟ้าแดดมันเมาฟ้าเสร็จแล้วซะจวด
เบิ่งจังป่าที่กะเกา เรียงลาย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจ อยู่กับนาง อยากแต่เจ้า นั่นเป็นไป ดอกลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ ครับวันนี้มีโอกาสนะครับ เจอกันต่อข้าวสารนะครับ สนามหลวงนะครับ
ขอบคุณ
ตี 2นะครับ
ขอบคุณหลายๆ
ชะชะชะ
ใช่ครับวันแล้ววันนี้ใช่แล้ว
ขอบคุณนะครับดีเจครับ ขอมีความสุขขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเสียงบัวตัวสีตัวตัวสีขอ